สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานฟองน้ำนาโนฟองน้ำมิสซิสว้าวนะคะ ไปดูกันเลยว่าเราจะใช้งานฟองน้ำตัวนี้ได้ยังไงนะคะ เริ่มต้นจากนะคะ การใช้น้ำเปล่า เพียงแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ชุบฟองน้ำเข้าไปกับน้ำนะคะ หลังจากชุบน้ำเสร็จนะคะ เราใช้วิธีการบีบนะคะ บีบให้น้ำนะคะ ออกจากฟองน้ำให้พอหมาดๆนะคะ ใช้วิธีการบีบนะ เราจะไม่ใช้วิธีการบิดแบบนี้นะคะ หรือขยำแบบนี้ หรือทำแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้เนื้อฟองน้ำตัวนี้สึกหรอได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้เช็ดคราบสกปรกหรือคราบฝังลึกที่เราต้องการกำจัดได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการที่จะทำยังไงให้ฟองน้ำสามารถใช้คงทนแล้วก็คงนานนะคะ ก็จะใช้วิธีการรักษาโดย หลังจากที่เราใช้ฟองน้ำเสร็จแล้วนะคะ ให้เราชุบลงไปในน้ำเปล่า ให้ฟองน้ำกลับมาสะอาดเหมือนเดิมอีกครั้ง จากนั้นก็นำไปผึ่งแดดไว้นะคะ แค่นี้เองนะคะ คุณก็จะได้ฟองน้ำมหัศจรรย์ก้อนนี้ไว้ใช้งานกับคุณได้นานแสนนานค่ะ